เดี๋ยว เออ โอ้โห ว้าวสวย เท่าไหร่พี่ตรงนี้เนี่ยได้รถไฟยาวหลายตัวแล้วเรื่องหาตัวที่ด้วย อ่ะโอเคสุดเลย นี่ตัวอะไรครับเอาไหน สปาร์ตี้
ได้คุณมันเอกพ่อ อ้าวเมื่อวานลืมแล้ว
อืม
ร้อยเดียว
เออมันบวมไปลดได้ไหมพี่ มันบวมเนี่ย เดี๋ยว เออ
นี่นี่นี่เข้า
โอ้โห ว้าวสวย เท่าไหร่พี่ตรงนี้อ่าเดี๋ยวมาดูใหม่ครับพี่เก็บแล้วเหรอร้านพี่ โอ้ครับพี่
กล้องติดรถแบบสองเลนครับบันทึกหน้ารถกับในห้องโดยสารได้สองแบบเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ใช้ดีพี่ผมก็ใช้นะ
<laughs>
อันเนี้ยเหรอ
ใช่ผมโดนป้ายยามาหลายตัวแล้วไม่ต้องถามทุกอาทิตย์ด้วย
นี่นี่ตัวนี้พี่เขาเอาไปอาทิตย์ที่แล้วตัวนี้
ตัวนั้นคืออะไร
ตัวนี้เป็นกล้องติดรถเหมือนกันแต่ต่อแอปมือถือได้ มันมันลิงก์จากมือถือได้เลย
อ่า สองเค
ภาพชัดมาก
คมกิ๊บเลย
มันมี Wi-Fi ในตัวไงตัวนี้เราเราดูภาพจากกล้องผ่านมือถือได้เลย
เออ มีอะไรน่าโดนเนี่ยเราเดี๋ยวดู
วันนี้มาคนเดียวครับ
มาคนเดียวครับผมมาคนเดียว
อันนี้คนละอย่างใช่ไหม
คนละแบบกัน
เท่าไหร่
ไอตัวนี้เก้าร้อยตัวนี้จะแพงหน่อยตัวนี้สี่ร้อยห้าสิบครับ ความคมชัดมันจะต่างกันหน่อย แต่อันนี้มันมันมันเป็นแบรนด์ดังที่เขาผลิตกล้องวงจรขายมานานแล้ว
มีเครื่องเรืออะไรเนี่ย
เครื่องเรือตัวนี้ เอาไปใส่เรือพายเรืออะไรได้เลย
เออ แต่เห็นพี่โพสต์เมื่อคืนกล่องดำๆนี่อะไรเนี่ย
ตัวไหนเลย
กล่องเคสดำอ่ะ
อันนี้เหรอ
เคสดำอ่ะเออเห็น
อันนี้เป็นเป็นเป็นชุดนั้น เป็นน้ำมันครับใช่
อ๋อบล็อก ก็แก๊ก
แพงไหมตัวนี้
ตัวนี้แพงหน่อยตัวนี้สี่พันแปดครับเป็นของใหม่เลย มีอะไรมีอะไรให้ครบเลย
นี่อะไรวะไทเทเนียมเปล่าวะ
จะเอาน้ำอะไรเปล่า
ไม่ใช่
ไม่รู้อะนะ แต่แต่แต่ไม่ใช่พลาสติกอ่ะ
นี่ถ้าถาม
เป็นโลหะ งานมันดีมากเพราะ
มีสองอย่างแม่งมีอลูมิ
ไฟฉาย
อัน
เนียมก็
อี ดี
นี้เลย
ไทเทเนียม
ซี
ตัวจุ๊กใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม
อันนี้เป็นไฟท้ายจักรยานครับ
อ้าวนึกว่าตัวจุ๊กติดโทรศัพท์ไม่ใช่โหเหมือน
<laughs> ไฟท้ายจักรยาน
ของเล่นเขาเยอะจริงๆเลือกไม่ถูกเลยแป๊บนึง
อ่ะลองดูกัน
มาแดดเดียวหมดแล้ว
เออเดินของ อืม
รอรอพี่รอพี่ยืนก็ไม่มาว่ามาช่วงนั้นพอดีเลย คนน้อยหน่อย เออหรือว่าเออ
ไฟ
ชอบเลยกาแฟชงกาแฟใส่แล้วก็หิวลองแกงลองแกง
อะไรเนี่ย หลังแข็งแล้วเนี่ย อืม อืมอืม
แปะแปะแปะเอาร่มให้หน่อย
อืมอืม กีตาร์ก็มี โอ้ เดี๋ยวอันนี้ตัวเท่าไหร่ครับ อ๋อสามสิบบาทนะครับ คาปาสตื้อ นี่อะไรนะ อ๋อกล้อง น้ำหนักดีจังเท่าไหร่พี่ กล้อง อ๋อหนึ่งขอดูหน่อยครับ <laughs> น้ำหนักดีนะ โอ้ อืมใช้ส่องถึงด้านโน้นนะ อืมแน่นตึก ใช้ไอคอมอันนี้ <laughs> ไม่มีไอคอมเหรอพี่ โอ้โห
น้ำตาจะไหลใจเหมือนจะขาดไม่เคยเข้าใจ
ผมกำลังจะแต่งงานอยู่เนี่ยว่าพี่มาติดต่ออยู่ว่า ชอบชอบเรา เอาเลยเอาเลย แต่เรายังไม่ไม่กล้า เพราะว่าจะเอาเข้ามาลำบากผม
ขอบคุณมากครับ
ผมใช้ไง
อืม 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 อืม
ก็ตัวค่าหลังคา แล้วสี่สิบบาทมันก็ยังยังยังโอ้โหนั่งบ่ายบ่ายมานั่งเรื่องหลังคานะผม นะ
สามสิบนะ
ไอ้หมอปลายก็ทักแม่นนะ
ไม่คัดเหมือนร้านที่นี่ไปอ่ะคิดว่าเซ็นไม่คัดมัน
อะไรพี่อันเนี้ย
อ่าน้ำยาล้างรถครับ
เท่าไหร่พี่
แปดสิบบาทครับ
หืม
แปดสิบบาท
เห็นราคา
เขาขายกันอยู่
โอ้โห นะไม่ไม่เกินนี้หรอกอ่า
ครับผมมาแล้วครับ
ครับผม
อันนี้ขายมันรู้
ก็บอกลายสลิดท้องขาว
ไอ้อย่างนี้ลายสลิด
ใช่ลายสลิดนี่แหละ
เขาหาใช่ไหมคะเจ้าของหาเหรอคะ
แมวหรือ
เจ้าของไม่อยู่ไหนอะพี่
แมวหรือหมาตัวใหญ่จัง
ซอยไพลินนู่นซอยแถวนี้หรือเปล่า
ตัวใหญ่จัง
น่าจะเป็นแนวแถวนี้แหละ
เงา
ไม่เคยเห็นถ้ามันเราเขามีลูกให้เราดู
ดูตอนนี้ดุเออเติมไปบ้านละอันนี้อันตราย
ดูเอา
ไม่ได้เลยแมว ไปเติมแมวใครลูก โอ้มอไซค์มา
แหมมานั่งคอยมันลูกก็ไม่ให้
มอไซค์มา
เจ๋งเจ๋งก็รถเขาเจ๋งก็รถรถเขาเจ๋งอ่ะเออ
ไม่ไม่เอากลางไม่ไว้กลาง
ไม่ไม่รถเขาเจ๋งเลยอ่ะเออรถเขาเจ๋งมากเลยเออ รถรถเจ๋งเลยอ่ะเออ เดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวจะทะเลาะอะไรอยู่คนรถเมล์ที่เลย
ลาอะไร
ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
อะไรนะ นี่อะไรวะ อ๋อไฟเหรอ
อะไรนะ ปงกับชีวิตเลยเหรอเอาปงไปปลูกอ่ะ
ไม่ใช่คนอื่นเขาซื้อฝากไว้
อะไร
สองสามหมื่นล้านนี่แบ่งกัน
เมื่อก่อนก็ต้องเมื่อก่อนก็ไป เท่าไหร่เท่าไหร่
เจ็บซ้ำๆจนหัวใจพังก็ยัง ว่าพ่อหักแท้ จากเดือน
โอ้โห ลิขสิทธิ์เลย
คันมันเนื้อคู่ก็ให้เขาอยู่กับผู้ขา คันบ่แม่นก็พาให้ลาลืมกันไป อย่าสิเป็นอยู่ทำร้ายน้องหัวใจ คนที่มันยังหาแพงคันเบิดหักสิทิ้งไปบ่เครียดบ่ผมสิให้ตรอมตรมก็แล้วแต่ฟ้าสิแต่ง ถึงหัวใจมันสิเจ็บเจ็บแหงก็แล้วแต่เวรแต่กรรม